สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟังเถอะอยากอ่าน กับหนังสือมสธ12409 ประสบการณ์ไทยคดีศึกษาค่ะ ช่องฟังเถอะอยากอ่านจะอ่านเกี่ยวกับแนวคิดของแต่ละหน่วย กิจกรรมพร้อมเฉลย แต่ละกิจกรรม และความนำในแต่ละช่วงนะคะ หากท่านใดที่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือ หรือว่าเวลาในการอ่านหนังสือน้อย ก็สามารถเข้ามาฟังคลิปวิดีโอของช่องฟังเถอะอยากอ่าน เพื่อเป็นแนวทางในการเรียนในการสอบได้ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน่วยที่ 6 กันแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังบทความ ทุกท่านช่วยกดคอมเมนต์ หัวใจคนละหนึ่งดวง และกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องฟังเถอะอยากอ่านกันก่อนนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังหน่วยที่ 6 เรามาฟังแผนการสอนของหน่วยที่ 6 กันก่อนนะคะ แผนการสอนประจำหน่วย หน่วยที่ 6 การศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการเมืองไทย ตอนที่ 6.1 ความหมายของการเมืองกับประวัติความเป็นมาของการเรียนรู้เกี่ยวกับการเมืองไทย ที่ 6.2 ผลการศึกษาวิจัยเรื่องการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างอำนาจทางการเมืองไทย และเรื่องนโยบายของรัฐบาล แนวคิด 1. การเมืองเป็นเรื่องของการใช้อำนาจอันชอบธรรม แจกแจงแบ่งปันสิ่งที่มีคุณค่าให้แก่สมาชิกในสังคม 2. การที่บุคคลจะมีทัศนะต่อการเมืองออกมาในรูปใด ย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ เช่น สภาพแวดล้อมแห่งยุคสมัย สถานะทางสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองของบุคคลผู้นั้นเอง 3. วิธีศึกษาการเมืองไทยกระทำได้หลายทาง สุดแท้แต่ความเหมาะสมของเรื่องที่จะศึกษา และความถนัดของผู้ศึกษา เช่น การศึกษาในเชิงประวัติศาสตร์ การศึกษาในเชิงความคิด การศึกษาในเชิงโครงสร้างทางกฎหมายและสถาบัน และการศึกษาในเชิงพฤติกรรมเป็นต้น 4. เมื่อพิจารณาถึงการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างอำนาจทางการเมืองไทย ตั้งแต่โบราณถึงปัจจุบันอย่างกว้างๆ เราอาจแบ่งยุคสมัยของการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ออกเป็น 4 ช่วงดังนี้ การเมืองไทยในระบอบศักดินา การเมืองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช การเมืองในระบอบรัฐธรรมนูญที่ข้าราชการเป็นใหญ่ และการเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่เน้นการเลือกตั้ง ความนำ วัตถุประสงค์หลักของหน่วยนี้อยู่ที่ต้องการเพิ่มพูนความรู้เรื่องการเมืองของนักศึกษาให้หลากหลายขึ้น และถ้าเป็นไปได้ก็ให้ลุ่มลึกขึ้นด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเมืองไทย อย่างไรก็ตาม ในทางปฏิบัติ ประสบการณ์ของผู้เขียนคนใดมักหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะถูกจำกัดโดยความรู้และความสนใจของผู้เขียนคนนั้นเป็นหลัก ด้วยเหตุนี้เอง ในหน่วยที่ 6 นี้ ผู้เขียนจึงไม่ได้พยายามหรืออวดอ้างว่าได้สรุปประสบการณ์ในการศึกษาวิจัยเรื่องการเมืองไทยของคนอื่นๆเข้ามาไว้ด้วย ทั้งนี้เพราะเหตุผลที่ว่าประสบการณ์ของผู้ใดย่อมเป็นผู้นั้นเองที่จะถ่ายทอดได้ดีที่สุด ความสนใจที่ผู้เขียนหน่วยนี้มีต่อการศึกษาวิจัยเรื่องราวเกี่ยวกับการเมืองไทย เป็นความสนใจระดับมหภาค เช่น โครงสร้างอำนาจทางการเมืองของระบบการเมืองไทยในแต่ละยุคเป็นอย่างไร เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไป โครงสร้างอำนาจทางการเมืองจะเปลี่ยนแปลงตามไปในลักษณะเช่นไรหรือไม่ การเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างอำนาจทางการเมือง เป็นสาเหตุ หรือว่าเป็นผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงในปัจจัยทางสังคม เศรษฐกิจอื่น ๆ เป็นต้น ควรระลึกด้วยว่าความสนใจในประเด็นปัญหาระดับมหภาคเช่นนี้มิใช่สิ่งที่จะไปครอบงำหรือเหยียดหยามหรือทดแทนการศึกษาการเมืองในระดับจุลภาคแบบอื่น ๆ แต่อย่างใด แท้ที่จริงแล้ว การวิเคราะห์ปัญหาแบบมหภาค เช่น การเปลี่ยนแปลงของระบบการเมืองหนึ่งๆในระยะยาวหลายสิบปี หรือนับเป็นศตวรรษ และการวิเคราะห์ปัญหาแบบจุลภาค เช่น การศึกษากลุ่มอำนาจ หรือแม้แต่ผู้นำทางการเมืองรายบุคคลอย่างละเอียด ต่างก็เป็นส่วนที่ช่วยเสริมความสมบูรณ์ให้แก่กันและกันมากกว่าที่จะเอาชนะกัน ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาวิจัยเรื่องการเมืองไทยนั้น ยังมีเรื่องราวอื่นๆ อีกเป็นอันมากที่หน่วยนี้มิได้พาดพิงถึง เพราะข้อจำกัดในเรื่องเนื้อที่ก็ตาม หรือข้อจำกัดในเรื่องความรู้และความสนใจของผู้เขียนเองก็ตาม เมื่อนักศึกษาได้ศึกษาหน่วยนี้แล้ว อย่างน้อยก็ควรที่จะกลับไปทบทวนชุดวิชาบางชุดที่ได้ศึกษามาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเช่น ชุดวิชาวิวัฒนาการการเมืองไทย 12301 ควบคู่ไปด้วย จะเป็นประโยชน์ยิ่งค่ะ
ตอนที่ 6.1 ความหมายของการเมืองกับประวัติความเป็นมาของการเรียนรู้เกี่ยวกับการเมืองไทย หัวเรื่อง 6.1.1 การเมืองในความหมายทั่วไปทางรัฐศาสตร์ 6.1.2 การเมืองตามความหมายของบริบทแห่งสังคมไทย 6.1.3 ประวัติความเป็นมาของการเรียนรู้เกี่ยวกับการเมืองไทย 6.1.4 วิธีศึกษาการเมืองไทย แนวคิด 1. ตามความหมายที่ยึดถือกันแพร่หลายมากที่สุดประการหนึ่งในวิชารัฐศาสตร์นั้น การเมืองคือกิจกรรมที่เกี่ยวกับการใช้อำนาจอันชอบธรรม แจกแจงแบ่งปันสิ่งที่มีคุณค่าให้แก่สมาชิกในสังคม 2. ความหมายของการเมืองในบริบทแห่งสังคมไทย เปลี่ยนแปลงมาตามยุคสมัย ตั้งแต่สมัยโบราณที่การเมืองหมายถึงกิจกรรมที่เรียกรวมๆว่า ราชการแผ่นดินของพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ ตลอดจนขุนนางชั้นสูง มาจนกระทั่งหมายถึงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสิทธิ เสรีภาพ และการมีส่วนร่วมในการกำหนดชะตาชีวิตของประเทศชาติโดยประชาชนทั่วไป ตามหลักการและความคาดหวังของระบอบการเมืองแบบเสรีประชาธิปไตยในปัจจุบัน 3. ประวัติความเป็นมาของการเรียนรู้เกี่ยวกับการเมืองไทย ก็เปลี่ยนแปลงมาตามยุคสมัยเช่นกัน ในสมัยโบราณ โอกาสในการเรียนรู้การเมืองจำกัดอยู่เฉพาะในแวดวงของเจ้านายและขุนนางชั้นสูง ในสมัยปัจจุบัน โอกาสในการเรียนรู้การเมืองขยายวงกว้างออกไปมาก สามัญชนทั่วไปที่สนใจ อาจหาความรู้ทางการเมืองได้จากสถาบันการศึกษา จากหนังสือหรือตำราที่พิมพ์จำหน่ายตามท้องตลาด จากการร่วมกิจกรรมในรูปต่างๆ กับพรรคการเมือง หรือจากการติดตามวิเคราะห์ข่าวสารตามสื่อมวลชนต่างๆ เป็นต้น 4. วิธีศึกษาการเมืองไทยที่มีอยู่ในปัจจุบัน อาจจำแนกออกได้เป็น 4 ประเภทใหญ่ๆ คือ 1. การศึกษาในเชิงประวัติศาสตร์ 2. การศึกษาในเชิงความคิด 3. การศึกษาในเชิงโครงสร้างทางกฎหมายและสถาบัน และ 4. การศึกษาในเชิงพฤติกรรม ความนำ การเมืองคือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจอันชอบธรรม แจกแจงแบ่งปันสิ่งที่มีคุณค่าให้แก่สมาชิกในสังคม การเมืองในความหมายนี้คงดำรงอยู่ในสังคมไทยมาตั้งแต่โบราณกาล หรือตั้งแต่มีสิ่งที่เรียกกันว่าเมืองไทยเกิดขึ้น สิ่งที่เรียกกันว่าเมืองไทยนั้นเกิดขึ้นเมื่อใด ขอยกให้เป็นหน้าที่ของนักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีช่วยวินิจฉัย เพราะเป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือขอบเขตแห่งความสนใจแห่งหน่วยนี้ แม้การเมืองในความหมายที่กล่าวไปแล้ว จะเป็นกิจกรรมที่ดำรงอยู่ควบคู่มากับสังคมไทยเป็นเวลาช้านานก็ตาม แต่คำว่าการเมืองที่เรารู้จักและใช้กันแพร่หลายทุกวันนี้ เป็นคำที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนักคำว่าการเมืองเริ่มมีใช้กันแพร่หลายขึ้น ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นต้นมา และเป็นคำที่ใช้เพื่อแปลคำว่า politics ของภาษาอังกฤษเป็นสำคัญ ความหมายเฉพาะตัวของคำว่าการเมืองตามแบบที่รับรู้กันในสังคมไทย จึงขึ้นอยู่กับบริบทหรือสภาพแวดล้อมของสังคมไทยเราเองเป็นสำคัญ การศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเมืองไทยที่เป็นมาในแต่ละยุคแต่ละสมัย ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขแวดล้อมขณะนั้นเช่นเดียวกัน การจะเข้าใจความหมายของการเมืองที่แปรเปลี่ยนไปในแต่ละยุคสมัยในสังคมไทยให้ได้ชัดเจน จึงต้องอาศัยการวิเคราะห์ในเชิงประวัติศาสตร์ความคิดเป็นพื้นฐาน
ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงกิจกรรมที่ 6.1 กันแล้วนะคะ กิจกรรม 6.1.1 คำนิยามการเมืองของเดวิด อีสตันเป็นอย่างไร และทำไมจึงกล่าวว่าเป็นคำนิยามที่มีลักษณะกว้างขวางครอบคลุม แนวตอบ เดวิด อีสตันนิยามการเมืองว่า คือการใช้อำนาจอันชอบธรรมแจกแจงแบ่งปันสิ่งที่มีคุณค่าให้แก่สมาชิกในสังคมคำนิยามนี้มีลักษณะกว้างขวางครอบคลุม เพราะได้ผนวกเอาแนวคิดสำคัญ เช่น อำนาจและอำนาจอันชอบธรรมเข้าไว้ พร้อมทั้งเชื่อมโยงอำนาจทางการเมืองเข้ากับสิ่งที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจและสังคมวัฒนธรรมด้วย กิจกรรม 6.1.2 ทำไมความหมายของคำว่าการเมืองเมื่อแรกเกิดขึ้นในสังคมไทย จึงมีความโน้มเอียงไปในทางลบ หรือในทางที่ไม่สู้ดี แนวตอบคำว่าการเมืองเริ่มมีการใช้แพร่หลายขึ้นในสังคมไทย ตั้งแต่กลางทศวรรษ 2450 ซึ่งตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในตอนนั้นผู้ที่จะใช้คำว่าการเมืองได้ ส่วนใหญ่คือผู้ที่คิดผ่านความหมายของคำว่า politics ในภาษาอังกฤษ ในประการหนึ่งของการที่หนังสือพิมพ์พูดถึง politics หรือการเมือง ก็คือต้องการให้ราษฎรหรือสามัญชน ได้มีส่วนรู้เห็น และมีส่วนร่วมต่อการวางนโยบาย และการบริหารราชการแผ่นดินมากขึ้นมากขึ้น ตามความเหมาะสมกับยุคสมัยความต้องการเช่นนี้ นับว่าขัดต่อหลักการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่ถือเป็นประเพณีมานานว่า ราชการบ้านเมืองนั้นหาใช่เรื่องของราษฎรไม่ ด้วยเหตุนี้เอง ผู้ที่อ้างหลัก politics ของฝรั่ง หรือเรียกร้องที่จะมีส่วนในการเมือง จึงมักถูกมองจากผู้มีอำนาจในขณะนั้นว่า เป็นพวกที่ชอบยุแย่ให้ราษฎรกำเริบเสิบสานต่ออำนาจแผ่นดินบ้าง หรือเป็นพวกที่ใช้อุบายหาผลประโยชน์ใส่ตัวบ้างเป็นต้น กิจกรรม 6.1.3 ลักษณะเด่นของการศึกษาการเมืองไทยในสถาบันการศึกษา นับตั้งแต่มีการก่อตั้งโรงเรียนฝึกหัดข้าราชการพลเรือน พ.ศ. 2442 มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเป็นอย่างไร แนวตอบ ลักษณะเด่นประการหนึ่งของการศึกษาการเมืองไทยในสถาบันการศึกษา นับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน คือการเน้นความรู้ในเชิงปฏิบัติ เกี่ยวกับการปกครองและการบริหารราชการแผ่นดิน ความรู้ในเชิงทฤษฎีเกี่ยวกับโครงสร้างของอำนาจ พฤติกรรมทางการเมืองของกลุ่มบุคคล หรือสถาบันต่างๆ ที่ต้องอาศัยการค้นคว้าวิจัยอย่างเป็นระบบระเบียบ อย่างมีปริมาณน้อย เมื่อเทียบกับความรู้ดังที่กล่าวมาข้างต้น กิจกรรม
1.4 วิธีการศึกษาการเมืองไทยที่มีอยู่ในปัจจุบันมีแบบที่สำคัญสำคัญอะไรบ้าง แนวตอบ วิธีการศึกษาการเมืองไทยที่มีอยู่ในปัจจุบันมีแบบที่สำคัญสำคัญ 4 แบบ คือ 1. การศึกษาการเมืองไทยในเชิงประวัติศาสตร์ 2. การศึกษาการเมืองไทยในเชิงความคิด 3. การศึกษาการเมืองไทยในเชิงโครงสร้างทางกฎหมายและสถาบันทางการเมือง และ 4. การศึกษาการเมืองไทยในเชิงพฤติกรรม ตอนที่ 6.2 ผลการศึกษาวิจัยเรื่องการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างอำนาจทางการเมืองไทย และเรื่องนโยบายของรัฐบาล หัวเรื่อง 6.2.1 โครงสร้างอำนาจทางการเมืองกับระบบการเมือง 6.2.2 โครงสร้างอำนาจทางการเมืองในระบอบศักดินา 6.2.3 โครงสร้างอำนาจทางการเมืองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ 6.2.4 โครงสร้างอำนาจทางการเมืองในระบอบรัฐธรรมนูญที่ข้าราชการเป็นใหญ่ 6.2.5 โครงสร้างอำนาจทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่เน้นการเลือกตั้ง นโยบายของรัฐบาลต่อชาวไทยมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ สมัยรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวัน แนวคิด 1. โครงสร้างอำนาจทางการเมืองเป็นสายใยที่รวมฐานอำนาจหลาย ๆ ชนิดเข้ามาอยู่ภายใต้อำนาจทางการเมือง ซึ่งเป็นการอ้างอำนาจอันชอบธรรมหนาวิถีชีวิตของประชาชนในดินแดนหนึ่งๆ 2. ระบบการเมืองคือกระบวนการที่ครบวงจรในการแปรรูป การเรียกร้องและการสนับสนุนทางการเมือง ออกมาสู่การตัดสินใจและการกระทำทางการเมือง 3. โครงสร้างอำนาจทางการเมืองในระบอบศักดินาเป็นโครงสร้างที่อำนาจกระจายตัวอยู่หลายแห่งทั่วราชอาณาจักร เส้นเขตแดนของราชอาณาจักรไม่ชัดเจน สัญลักษณ์และพิธีกรรมมีบทบาทในการควบคุมกำลังคนสูง 4. โครงสร้างอำนาจทางการเมืองในระบอบรัฐธรรมนูญที่ข้าราชการเป็นใหญ่ เป็นโครงสร้างที่อำนาจการกำหนดนโยบายย้ายจากสถาบันพระมหากษัตริย์ มาสู่สถาบันข้าราชการประจำทั้งข้าราชการทหารและข้าราชการพลเรือนเป็นหลัก 5. โครงสร้างอำนาจทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่เน้นการเลือกตั้ง เป็นโครงสร้างที่อำนาจในการกำหนดนโยบายตัดสินใจ เริ่มเคลื่อนย้ายจากกลุ่มข้าราชการระดับสูง ไปสู่นักการเมืองอาชีพ ซึ่งได้รับเลือกตั้งเข้ามาตามระบอบประชาธิปไตยอย่างค่อนข้างมีความต่อเนื่อง 6. นโยบายของรัฐบาลต่อชาวไทยมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ สมัยรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวัน ให้ความสำคัญในเรื่องความมั่นคงของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ควบคู่ไปกับเรื่องเศรษฐกิจ
กิจกรรม 6.2.4 อะไรคืออำนาจอันชอบธรรมและความชอบธรรมในโครงสร้างอำนาจทางการเมืองไทยในระบอบรัฐธรรมนูญที่ข้าราชการเป็นใหญ่ แนวตอบอำนาจอันชอบธรรมของระบอบรัฐธรรมนูญไทยส่วนใหญ่เท่าที่ผ่านมาเป็นอำนาจของข้าราชการในระยะที่ระบบการเมืองมีลักษณะประชาธิปไตยเช่นมีการเลือกตั้งมีการใช้สิทธิเสรีภาพทางการเมืองอย่างกว้างขวางเป็นต้นข้ออ้างก็คือเป็นการแสดงเจตนารมณ์ของประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยส่วนในระยะที่มีการยึดอำนาจด้วยกำลังทหารและปกครองโดยกฎอัยการศึกหรือใช้รัฐสภาที่สมาชิกมาจากการแต่งตั้งข้ออ้างของการใช้อำนาจจะอยู่ที่ความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยของประเทศซึ่งหากปราศจากเสียซึ่งอำนาจดังกล่าวแล้วประเทศชาติจะถูกทำลายจากการคุกคามทั้งภายในและภายนอก ความชอบธรรมที่ประชาชนให้ต่อข้ออ้างของการใช้อำนาจอันชอบธรรมดังกล่าว ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการที่สำคัญ เช่น ประสิทธิภาพในการบริหารราชการแผ่นดิน และระยะเวลาที่ระบบราชการจะผูกขาดการใช้อำนาจดังกล่าว ถ้าการบริหารไร้ประสิทธิภาพ การผูกขาดการใช้อำนาจก็จะกระทำได้ในเวลาอันสั้น กิจกรรม 6.2.5 อะไรคืออำนาจอันชอบธรรม และความชอบธรรมในโครงสร้างอำนาจทางการเมืองไทย ในระบอบประชาธิปไตยที่เน้นการเลือกตั้ง ดังเช่นที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แนวตอบ อำนาจอันชอบธรรมตามระบอบนี้ก็คือ ข้ออ้างที่ว่าอำนาจดังกล่าวมีฐานมาจากการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงการเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงของประชาชน ความชอบธรรมก็คือคะแนนเสียงที่ประชาชนมอบให้ โดยไม่ต้องคำนึงถึงว่าใช้วิธีการใดประชาชนจึงยอมมอบให้ แต่อย่างน้อยที่สุดการออกเสียงเลือกตั้งเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชน มากกว่าจะถูกบังคับกฎหมาย หรือข่มขู่คุกคามด้วยกำลังทางกายภาพ กิจกรรม 6.2.6 นโยบายของรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหาวันในการปกครองชาวไทยมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ความสำคัญในเรื่องใด แนวตอบ ให้ความสนใจเรื่องความมั่นคงของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ควบคู่ไปกับเรื่องเศรษฐกิจ เพื่อให้สอดคล้องกับภาพรวมของรัฐบาล ที่มีนโยบายเปลี่ยนสนามบทให้เป็นสนามการค้า และให้ความสำคัญกับประชาชนในท้องถิ่น ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา ค่ะ ประสบการณ์ไทยคดีศึกษาหน่วยที่ 6 ของเราก็จบลงไปแล้วนะคะ หากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กับทุกท่าน ช่วยกดคอมเมนต์หัวใจคนละ1ดวง และกดกันไลค์ กด Subscribe ให้ช่องฟังเถอะอยากอ่านนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความนำ ความเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างอำนาจทางการเมืองไทยที่จะกล่าวถึงในที่นี้มีลักษณะเป็นการสรุปรวบยอดเพื่อให้เห็นถึงภาพรวมแห่งพัฒนาการของชีวิตทางการเมืองไทยอย่างกว้างๆ รายละเอียดเกี่ยวกับการอ้างอิงจะไม่ปรากฏในที่นี้ ผู้สนใจจะศึกษาเพื่อตรวจสอบรายละเอียดหรือวิพากษ์วิจารณ์อาจกระทำได้โดยดูจากข้อเขียนบางชิ้นของผู้เรียนเรียงตามลำดับเวลาที่เขียนดังนี้ 1. รัฐสมบูรณาญาสิทธิ์ในสยาม 2453 ถึง 2475 ปาฐกถาทางวิชาการจัดโดยสมาคมสังคมศาสตร์แห่งประเทศไทย สถาบันวิจัยสังคม คณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ณ ห้องประชุมตึก 3 คณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอกสารอัดสำเนา 28 หน้า 2. สองศตวรรษของรัฐ และประวัติศาสตร์นิพนธ์ไทย วารสารธรรมศาสตร์ ปีที่ 13 ฉบับที่ 3 กันยายน 2527 หน้า 152 ถึง 171 3. เมืองไทยยุคใหม่ สัมพันธภาพระหว่างรัฐกับประวัติศาสตร์สำนึก ในอยู่เมืองไทย รวมบทความทางสังคมการเมือง เพื่อเป็นเกียรติแด่ศาสตราจารย์เสน่ห์จามริก ในโอกาสอายุครบ 60 ปี สมบัติจันทรวงศ์และชัยวัฒน์สถาอานันท์บรรณาธิการ กรุงเทพมหานคร สำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 2530 หน้า 71 ถึง 128 4. Thai Studies in Thailand in the 1980s, A Preliminary Remark on the Current State of the Art. A paper presented at the International Conference, Thai Studies in ASEAN, State of the Art, September 21st to 23rd, 1987, ธรรมศาสตร์ University Bangkok Thailand วารสารวิจัยสังคม ปีที่ 10 ฉบับพิเศษ ครบรอบ 10 ปี 2530 หน้า 77 ถึง 103 5. รัฐไทยเป็นนามธรรมและรูปธรรม รัฐศาสตร์สาร ปีที่ 14 ฉบับที่ 3 ถึงปีที่ 15 ฉบับที่ 1 กันยายน 2531 ถึงเมษายน 2539 หน้า 186 ถึง 203
ประวัติศาสตร์และการวิเคราะห์การเมืองการปกครองไทย ช่วงพ.ศ. 2516 ถึงปัจจุบัน เอกสารประกอบการสัมมนาวิชาการเรื่อง รัตนโกสินทร์ การเมืองการปกครองสมัยประชาธิปไตย ณ ห้องประชุมหอสมุดวิทยาลัยครูสวนสุนันทา วันที่ 13-15 ธันวาคม 2532 เอกสารอัดสำเนา 14 หน้า 7. พุทธรัตน์ปริทัศน์ในไทยคดีศึกษา รวมบทความทางวิชาการเพื่อแสดงมุทิตาจิต อาจารย์พันเอกหญิงคุณนิออน สนิทวงศ์ณอยุธยา ในโอกาสอายุครบ 60 ปี สุนทรีอาสวัย มลวัลวิภาบุรุษรัตนพันธ์ กาญจนีละอองศรีบรรณาธิการ กรุงเทพมหานคร อมรินทร์ปรินติ้งกรุ๊ปจำกัด 2533 หน้า 197 ถึง 220
ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงกิจกรรมที่ 6.2 กันแล้วนะคะ กิจกรรม 6.2.1 อำนาจทางการเมืองที่เข้มแข็ง ควรมีฐานอำนาจอยู่ที่ใด แนวตอบ อำนาจทางการเมืองที่เข้มแข็ง ควรมีฐานอำนาจหลาย ๆ ฐานช่วยค้ำจุน ในขณะเดียวกัน ฐานอำนาจดังกล่าวก็คือ ทรัพยากรทางเศรษฐกิจ สถานภาพทางสังคม ข้อมูลข่าวสาร กำลังทางกายภาพ ความชอบธรรม และอำนาจอันชอบธรรม กิจกรรม 6.2.2 อะไรคืออำนาจอันชอบธรรม และความชอบธรรมในโครงสร้างอำนาจทางการเมืองไทย ในระบอบศักดินา แนวตอบ ในระบอบศักดินา อำนาจอันชอบธรรมคือ อำนาจของพระมหากษัตริย์ ในฐานะที่ทรงเป็นศูนย์กลาง แห่งพระราชอาณาจักร ที่จะทรงดำรงพระราชอาณาจักร ตามทำนองคลองธรรม และความสามารถที่จะปกป้องคุ้มครองไพร่ฟ้าอาณาประชาราษฎร ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ปราศจากภัยอันตราย ส่วนความชอบธรรมตามระบอบนี้คือ ความสวามิภักดิ์ที่อาณาประชาราษฎร มอบให้แก่อำนาจส่วนกลาง ในรูปของการถวายส่วยอากร ให้ความร่วมมือยามศึกสงคราม และไม่ตีตนออกห่าง ในรูปของการแข็งเมือง หรือเปลี่ยนความจงรักภักดี กิจกรรม 6.2.3 อะไรคืออำนาจอันชอบธรรม และความชอบธรรมในโครงสร้างอำนาจทางการเมืองไทย ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ แนวตอบ ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชของสยาม อำนาจอันชอบธรรมคือ อำนาจของพระมหากษัตริย์ ในฐานะที่ทรงเป็นศูนย์กลาง แห่งอำนาจที่ปกครองเหนือดินแดนทุกส่วนของพระราชอาณาเขต ได้อย่างเด็ดขาดแท้จริง ส่วนความชอบธรรมตามระบอบนี้คือ ความสวามิภักดิ์ที่อาณาประชาราษฎรมีต่ออำนาจปกครองดังกล่าว บนพื้นฐานของความเชื่อว่า สถาบันพระมหากษัตริย์มีความสืบเนื่องมาแต่ประเพณีอันดีงามเก่าแก่ และมีการสืบราชสันติวงศ์เป็นกฎเกณฑ์ให้เข้าใจได้ทั่วไป
กิจกรรม 6.2.4 อะไรคืออำนาจอันชอบธรรม และความชอบธรรมในโครงสร้างอำนาจทางการเมืองไทย ในระบอบรัฐธรรมนูญที่ข้าราชการเป็นใหญ่ แนวตอบ อำนาจอันชอบธรรมของระบอบรัฐธรรมนูญไทยส่วนใหญ่เท่าที่ผ่านมา เป็นอำนาจของข้าราชการในระยะที่ระบบการเมืองมีลักษณะประชาธิปไตย เช่น มีการเลือกตั้ง มีการใช้สิทธิเสรีภาพทางการเมืองอย่างกว้างขวางเป็นต้น ข้ออ้างก็คือ เป็นการแสดงเจตนารมณ์ของประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ส่วนในระยะที่มีการยึดอำนาจด้วยกำลังทหาร และปกครองโดยกฎอัยการศึก หรือใช้รัฐสภาที่สมาชิกมาจากการแต่งตั้ง ข้ออ้างของการใช้อำนาจจะอยู่ที่ความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยของประเทศ ซึ่งหากปราศจากเสียซึ่งอำนาจดังกล่าวแล้ว ประเทศชาติจะถูกทำลายจากการคุกคาม ทั้งภายในและภายนอก ความชอบธรรมที่ประชาชนให้ต่อข้ออ้างของการใช้อำนาจอันชอบธรรมดังกล่าว ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการที่สำคัญ เช่น ประสิทธิภาพในการบริหารราชการแผ่นดิน และระยะเวลาที่ระบบราชการจะผูกขาดการใช้อำนาจดังกล่าว ถ้าการบริหารไร้ประสิทธิภาพ การผูกขาดการใช้อำนาจก็จะกระทำได้ในเวลาอันสั้น กิจกรรม 6.2.5 อะไรคืออำนาจอันชอบธรรมและความชอบธรรมในโครงสร้างอำนาจทางการเมืองไทย ในระบอบประชาธิปไตยที่เน้นการเลือกตั้ง ดังเช่นที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แนวตอบ อำนาจอันชอบธรรมตามระบอบนี้ก็คือ ข้ออ้างที่ว่าอำนาจดังกล่าวมีฐานมาจากการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงการเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงของประชาชน ความชอบธรรมก็คือ คะแนนเสียงที่ประชาชนมอบให้ โดยไม่ต้องคำนึงถึงว่าใช้วิธีการใดประชาชนจึงยอมมอบให้ แต่อย่างน้อยที่สุด การออกเสียงเลือกตั้งเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชน มากกว่าจะถูกบังคับกฎหมาย หรือข่มขู่คุกคามด้วยกำลังทางกายภาพ กิจกรรม 6.2.6 นโยบายของรัฐบาลพลเอกชาติชายชุณหะวัณในการปกครองชาวไทยมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้ความสำคัญในเรื่องใด แนวตอบ ให้ความสนใจเรื่องความมั่นคงของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ควบคู่ไปกับเรื่องเศรษฐกิจ เพื่อให้สอดคล้องกับภาพรวมของรัฐบาลที่มีนโยบาย เปลี่ยนสนามบทให้เป็นสนามการค้า และให้ความสำคัญกับประชาชนในท้องถิ่น ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา ค่ะ ประสบการณ์ไทยคดีศึกษาหน่วยที่ 6 ของเราก็จบลงไปแล้วนะคะ หากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กับทุกท่าน ช่วยกดคอมเมนต์หัวใจคนละหนึ่งดวง และกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องฟังเถอะอยากอ่านนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ